จึงมีการมาประชุมกันที่นี่มีผู้คนมาเยอะเจ้า ผู้แทนองค์การอนามัยโลกตัวแทนมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ใครแต่ใครมาที่นี่ เพราะฉะนั้นจุดที่อีสานตอนบนเนี่ยในเรื่องพยาบาลเวชปฏิบัติแล้วก็สุขภาพชุมชนเนี่ยจะเป็นตัวอย่างต่อไปจะมีผู้คนมาขอเรียนรู้มาดูงานกันที่นี่เยอะแยะนะครับก็ขอให้ประสบความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำด แล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝัน
การดูแลต่อเนื่องประดุจญาติมิตร เป็นหัวใจสำคัญที่ทุกคนอยากให้มีอยากให้เป็น แต่คำตอบต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าพวกเราที่เป็นชาวพยาบาลเวชปฏิบัติคงจะเห็นตรงกันว่าโอกาสที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้ได้นั้น ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวคงต้องไม่พ้นกลุ่มพวกเรานี่แหละ ที่จะเรียกว่านักสุขภาพครอบครัว นั่นก็คือดูแลประชาชนดุจญาติมิตร เมื่อพูดถึงนักสุขภาพครอบครัว พยาบาลเวชปฏิบัติจะเป็นคำตอบต้นๆที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก การที่เราจะเปลี่ยนสังคมนั้น เมื่อถึงใกล้ถึงทางตัน จำเป็นต้องอาศัยพลังของพวกเราทุกคนที่เป็นชาวพยาบาลเวชปฏิบัติ ให้รวมพลังกัน รวมตัวกัน ทำสิ่งที่ดีงาม ทำสิ่งที่ มีเสน่ห์ในการดูแลสุขภาพประชาชน เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนั่นก็คือ พวกเราทุกคน ที่เป็นชาวพยาบาลเวชปฏิบัติ ต้องรวมใจกัน สรรสร้างสังคมใหม่ที่ดีกว่าต่อไปครับ
แผ่นแต้มสะสมนมแม่นะคะ หลังจากที่เราจะให้อสมติดตามเยี่ยมหลังคลอดทุกทุกคนนะคะ สัปดาห์ที่หนึ่ง ถ้าเขายังสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้นะคะอสมจะเซ็นรับรองมา สัปดาห์ที่สอง สามจนครบหนึ่งเดือน
เราจะลงพื้นที่ให้ความรู้เรื่องโรคเอดส์และเรียนรู้เรื่องเพศศึกษากับคุณหมอทางโรงพยาบาลกุมภวาปีค่ะ แล้วเราก็จะสร้างเครือข่าย หาประธานเยาวชนแต่ละชุมชนเป็นที่เฝ้าระวังภัยให้กับเราค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลง วี ซี ที ตรวจเลือดโดยสมัครใจทางโรงพยาบาลกุมภวาปี
กลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีความเขินอายนะครับเราก็เลยใช้ในเรื่องของจิตอาสาคือให้อสมเป็นจิตอาสาเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเราในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับและก็หลังจากที่เราได้กลุ่มจิตอาสาแล้วนะครับก็มีนวัตกรรมก็คือรถรับส่งที่เป็นของสถานีอนามัยของเราเองนะครับในการรับส่งกลุ่มเป้าหมาย
ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเรามีภาคีเครือข่ายนะคะ ถ้าเราไม่มีภาคีเครือข่ายช่วย เราก็จะทำงานคนเดียวไม่ได้ อย่างนวัตกรรมกระติบข้าวเหนียวนะคะสามมื้อนะคะ เพราะว่าวิถีชีวิตของคนอีสานคือทานข้าวเหนียวค่ะ เราจะทำยังไงนะคะ ให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยค่ะเขาไม่ได้ทานมากแล้วก็จะมีการจำกัดปริมาณนะคะ โดยที่ว่าคิดจากดัชนีมวลกายของเขานะคะ
คราวนี้เด็กวัยรุ่นที่อยู่ในชุมชนนี้ก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิม ลูกเด็กเล็กๆก็จะอยู่กับพ่อกับปู่ย่าตายาย พ่อแม่ก็ไปทำงาน ทุกคนก็เลยเห็นว่าน่าจะมีจุดจุดหนึ่งที่เป็นศูนย์กลางของคนสามคนหรือคนสามวัย ก็เลยมีการ จัดตั้งศูนย์สามวัยสารสายรักษ์ขึ้นในรพสต
เป็นลูกโป่งเบอร์สามสองอัน ใส่น้ำประมาณประมาณหนึ่งกิโลค่ะอาจารย์ หกเดือนเราเปลี่ยนครั้งหนึ่งค่ะเวลานอนบนเตียงเราก็จะตรงนี้เราก็จะใส่ลอกลอกแขนค่ะอาจารย์ ด้านหลังก็จะก็จะใส่เป็นลอกขา ค่ะก็จะป้องกันแผลกดทับด้วยเพิ่มพลังแขนพลังขาทำให้เขาสามารถลุกขึ้นมาฝึกเดินโดยเราจะมีราวฝึกเดินให้ด้วย
ไทยมีท้องก่อนวัยอันควร ถ้าสักวันคิดท้องนั้นจำขึ้นใจ นึกถึงอสม ที่อยู่ไกล ปรึกษากันได้อย่ามัวอายเลย
ของ การทำม่านบางตานะคะเพื่อที่จะให้คนไข้เกิดความมั่นใจว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตรวจแบบที่โล่งๆนะคะเราสามารถที่จะยกเคลื่อนย้ายไปได้ตรวจใต้ถุนบ้านก็ได้นะคะขอจะให้มีสถานที่ให้เราตรวจเราสามารถทำได้ค่ะ
ร้อยแล้ว
ร้อยแล้วค่ะอาจารย์ค่ะร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์
ก็จะมีผ้าอุ่นไอรักนะคะอาจารย์ สำหรับเวลาหลังคลอดนะคะให้ลูกให้อุ้มทานนมนะคะไม่ให้เมื่อยแม่เมื่อยอะค่ะแล้วก็จะมีผ้าปิดตาเด็กด้วยนะคะที่เราผลิตเองค่ะ ค่ะผลิตเพื่อให้หาคุณแม่สบายอะค่ะเวลาอุ้มลูกให้นมบุตรนะคะ
ค่ะสามก้อนเสาหมอเขาบลมค่ะอาจารย์
สามก้อนเศร้าหมอเขาบลม
ค่ะ
คือเอาเอาเอาหินสามอันมาทำอะไรสามเศร้า
ค่ะอาจารย์
จะได้พยุงกัน
ก็จะได้พยุงกัน
เวลา support
support กันค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เขาเลยใช้นวัตกรรมเขาใช้ว่าอะไรนะสาม
คู่หูสามเศร้าค่ะ
เรื่องของการสร้างเครือข่ายจิตอาสาดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายในชุมชนค่ะอาจารย์ เนื่องจากว่าพื้นที่กุศลเนี่ยที่ผ่านมาสามปีเนี่ยคือจำนวนคนไข้เรื้อรังเยอะเพิ่มมากขึ้นทีนี้บางคนเนี่ยรักษาไม่หายแล้วก็เข้าสู่ระยะสุดท้ายเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะอาจารย์
แต่ผู้ป่วยในชุมชนนะคะค่ะเป็นสัญลักษณ์ค่ะบ้านจิตอาสาค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นเรา ค่ะ เป็นสะสมความดีคนในชุมชนที่จะดูแลกันนะคะอาจารย์
ค่ะว่าค่ะเก้าอี้ความทุกข์นี่จะเป็นของเพื่อนๆ NP ส่งมาเราก็จะมาลงลิงก์ให้ตรงนี้เป็นคลังความรู้ไว้นะคะว่าเอ่อเป็นแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ค่ะว่าเขามีกระบวนการยังไงนะคะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นสมุนไพรประคบประคบอ่าค่ะ เป็นสมุนไพรประคบค่ะเพราะว่าหลังคลอดเราจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออย่างนี้นะคะตัวนี้กับ ตัวนี้ใบเป้าค่ะพอดีป้ายหาย ตอนเช้ามาอ่าที่เหลือก็เป็นแต่ไอตัวนี้เป็นใบส้มปล่อย แต่เราใช้ใบมะขามแทนก็ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ
เป็นการใช้ดนตรีไทยในคลื่นที่มีความถี่เท่ากับคลื่นอัลฟาเช่นเพลงตระกูลลาวค่ะอาจารย์ลาวดวงเดือนลาวคำหอมลาวเจริญทราย
จะทำให้สงบ
ใช่ค่ะจะคลายเครียดแล้วก็สามารถลดอัตราการใช้มอร์ฟีนยืดเวลาออกไปได้
เห็นผลงานของพยาบาลเวชปฏิบัติอีสานตอนบนที่มาร่วมกันณที่นี้ทั้งหกจังหวัดที่เสนอผลงานและเจ็ดจังหวัดที่เข้าร่วมนะคะอาจารย์รู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมที่พวกเราได้จัดขึ้นแล้วก็ผลงานที่อาจารย์ได้เห็นค่ะ
รู้สึกชื่นชมนะคะ <coughs> ชื่นชมในในความสามารถนะของน้องๆพยาบาลเวชปฏิบัตินะที่ได้ช่วยกันทำขึ้นมา แล้วก็หลายเรื่องเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับนโยบายของประเทศ หลายเรื่องที่มันสอดคล้องกับปัญหาในในชุมชน ส่วนใหญ่เป็นปัญหาในชุมชน แต่ว่าหลายหลายเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายของประเทศด้วยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆทำขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งสมควรที่จะเอาเป็นตัวอย่างนะคะโดยทั่วไปค่ะ
พวกเราชาวอีสานตอนบนนะคะได้รับกำลังใจและก็ได้รับการชื่นชมจากนายกสภาการพยาบาลนะคะที่มาเห็นผลงานของพวกเราและพวกเราก็คงจะได้นำความหวังดีของท่านนะคะไปสรรสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนของพวกเราในบทบาทของพยาบาลวิชาชีพและพยาบาลเวชปฏิบัติเพื่อที่จะให้พื้นที่อีสานตอนบนเรามีความเจริญทางด้านการพัฒนาสุขภาพของประชาชนในระดับปฐมภูมิเพื่อที่จะเชื่อมโยงในระดับประเทศต่อไปค่ะกราบขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
มาร่วมกันสานต่อภารกิจ สานพลังสานความคิดแล้วเดินหน้า สุขภาพดีมีไว้ให้ปวงประชา อย่ารอช้า มาสร้างฝันให้เป็นจริง สุขภาพดีมีไว้ให้ปวงประชา อย่ารอช้ามาสร้างฝันให้เป็นจริง
ประกาศผลรางวัลการนำเสนอผลงานดีเด่น กลุ่มการดูแลสุขภาพอนามัยแม่และเด็ก รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่การนำเสนอสแตมนมแม่เพื่อการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวหกเดือน โดยนางบัณฑิตสหัสสา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี รางวัลชนะเลิศ การนำเสนอผลงานดีเด่นในกลุ่มการดูแลสุขภาพวัยก่อนเรียนวัยเรียนและวัยรุ่นได้แก่การพัฒนาระบบบริการโมบาย วี ซี ที เพื่อการเสริมสร้างพลังอำนาจในการดูแลตนเองของวัยรุ่น เพื่อควบคุมป้องกันโรคเอดส์ เอส ที ไอ และการตั้งครรภ์ไม่พร้อมตำบลกุมภาวาปีอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี โดยนางสุพรรณีศรีกงพาน กลุ่มการดูแลสุขภาพวัยทำงาน รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การพัฒนารูปแบบงานบริการคัดกรองการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธีจิตอาสาและนวัตกรรมรถรับส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านยาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีโดยนายนรากรสารีแล่ กลุ่มการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ การพัฒนารูปแบบการดูแลสุขภาพผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงในชุมชนด้วยกระบวนการโส ซุม ซอม สร้าง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปลาโหล อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครโดยนางรุจิเรศรือไกรศรี กลุ่มการดูแลผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสหรือผู้พิการ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ตำบลต้นแบบด้านการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุระยะยาว Long Term Care อำเภอศรีวิไลจังหวัดหนองคาย โดยนางไกลสอนจุนโยธาศูนย์ส่งเสริมสุขภาพศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลศรีวิไลจังหวัดหนองคาย
ไม่มีคำตอบสุดท้ายที่สมบูรณ์และสมบูรณ์เท่ากับ พยาบาลเวชปฏิบัติที่สามารถจะเป็นทหารเอกในชุมชนได้เป็นอย่างดี ต่างคนต่างสร้างงานให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนสังคมครับ ผมอยากให้กำลังใจ พวกเราทุกคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่
เราอยากจะขอให้กำลังใจกับพวกเราทุกๆคนนะคะว่าสองมือเราเท่านั้นที่จะพัฒนาระบบสุขภาพนะคะในระดับปฐมภูมิให้มีความยั่งยืนและตลอดไป
มอบความรักมอบความเข้าใจ ให้เธอเก็บไว้ส่งใจให้เธอ แสนห่วงใย พยาบาลเสมอ ฉันเข้าใจเธอเหน็ดเหนื่อยเพียงใด ฝากความรักฝากกำลังใจ ให้เธอเก็บไว้ในเวลางาน แม้เหนื่อยยากต้องตราก ทำงาน ส่งใจประสานมอบผ่านให้เธอ ฝากดาราบอกว่าเห็นใจ ให้เธอเก็บไว้มอบให้พยาบาล ขอให้เธอจงสุขสำราญ พ้องไปแผ้วผ่านทำงานด้วยใจ ฝากดวงเดือนย้ำเตือนสัมพันธ์
การประชุมวันนี้เกิดขึ้นได้ ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์นวลใหญ่และคณะ ที่ทำงานกันอย่างแข็งขันนะฮะผมมองมาทางด้านซ้ายด้านหลังเนี่ย งานไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ถ้าขาดจาก ความร่วมมือของคนเหล่านี้นะครับ
แล้ว NP อีสานตอนบนเราจะมาพบกันอีกครั้งเมื่อความดีถูกเติมต่อถักทอนวัตกรรมสรรสร้างสุขภาพของประชาชนสวัสดีครับ